พรรคเพื่อไทยกันบ้างนะคะ มีกระแสข่าวออกมาว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะคะ ได้ มีการ ทางด้านของพันตำรวจโททักษิณเนี่ยนะคะก็ได้มีการส่งตัวแทนไปเจรจาต่อรองกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบอกว่าให้เปิดทางให้พรรคเพื่อไทยเข้าไปจัดตั้งรัฐบาลนี่คือท่าทีที่ เป็นกระแสข่าวออกมาจากพรรคเพื่อไทย แต่ว่าล่าสุดนี้คุณยิ่งลักษณ์ออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าวแล้วนะคะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อลำดับที่1พรรคเพื่อไทย ปฏิเสธข่าวที่ว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรพี่ชายซึ่งกำลังหนีคดีอยู่ในต่างประเทศ ได้ส่งนายวัฒนาเมืองสุขอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ไปเป็นตัวแทนเจรจาต่อรองกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่ประเทศบรูไนเพื่อเปิดทางให้พรรคเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาลหากว่าชนะการเลือกตั้งแลกกับการไม่ตามล้างแค้นบรรดาผู้นำกองทัพนะก็มีการออกมาปฏิเสธเรื่องนี้ขณะที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรจะปราบคนเสื้อแดงอาจจะปรามคนเสื้อแดงในเรื่องของสถาบันนะคะโดยนางสาวยิ่งลักษณ์ก็ระบุว่าเป็นเพียงข่าวลือเท่านั้น เพราะว่าพันตำรวจโททักษิณไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ส่วนตนก็ไม่เคยเจรจาต่อรองกับกองทัพ ข่าวที่ออกมาส่งผลกระทบต่อพรรคเพื่อไทย แล้วก็มีการย้ำด้วยนะคะว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีนโยบายนิรโทษกรรมให้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรค่ะ ขณะที่ช่วงเช้าคุณยิ่งลักษณ์พร้อมด้วยหลานทั้ง3คนก็คือนายพานทองแท้ นางสาวพินทองทาและนางสาวแพทองธารชินวัตรก็ลงพื้นที่หาเสียงย่านตลาดมินบุรีค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์แสดงความมั่นใจต่อเสียงตอบรับของคนกรุงเทพในช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียง ขณะที่นางสาวพินทองทาก็เปิดเผยนะคะบอกว่าได้โทรศัพท์พูดคุยกับผู้เป็นพ่อก็คือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรมาโดยตลอด ซึ่งพันตำรวจโททักษิณบอกว่าคิดถึงประเทศไทยแล้วก็คิดถึงประชาชน ส่วนตัวก็ได้เล่าบรรยากาศการลงพื้นที่ช่วยน้าสาวหาเสียงให้กับพ่อได้ฟังด้วยค่ะ